สบายดี FC ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม็ตตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า อันนี้แม่นคลิปต่อจากเฮากลับมาจากสะหวันนะเขตเนาะ เฮาสิพาทุกคนมาซิมอาหารที่เฮาซื้อมาแต่สะหวันเนาะทุกคน บ่ฮู้ว่ายังสิเป็นตากินอยู่บ่ แต่ที่แน่ๆ ก็คือแมวจัดไปก่อนแล้ว แมวกินไปก่อนแล้วทุกคนเอ้ย อลันไขฝาก้นรถไว้ แล้วกะเฮาพานเข้าไปทางในหั้นนะ ออกมาผาแมวอันจกถุงหมูกรอบเฮาเนาะทุกคน สภาพหมูกรอบหนู เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะ ซุเพิ่นนะหิวแฮง กูบอกว่าถ่ายคลิปก่อนเด้อ ถ่ายคลิปก่อนเด้อ แต่คือสิบ่ทันแล้ว บุ่มบั่มบุ่มบั่มเลย <laughs> หยอก เพิ่นยังแต่งใส่จานอยู่เนาะ คุณแม่ว่า โอเค เดี๋ยวสิปิ้นกล้องหลังให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ นี่ คุณยาย คุณยายกินอะไรได้บ้างคะ
มาซิมแม่ มาซิมแม่
นี่ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ คุณยายสวัสดีค่ะ นอนหลับแล้วบ่ หรือว่าแนวใด บ่หลับ ถ้าหลานมา
อันนี้ข้าวผัดค่ะ
ผู้ข้าวผัดก็ซื้ออีกได้บ่ล่ะ นี่ อู้ แต่ละคนนี่เนาะ อย่าฟ้าวก่อน อย่าฟ้าวก็บ่อย่าฟ้าวนำเฮา
ฟ้าวก่อนค่ะ ยังมีเยอะแยะ ยังมีหลายอันอยู่ค่ะ
ถ้าชิมพร้อมกันกว่า
อันนี้ดิ
หืม
เขาเห็ดสุกอยู่บ่
เอา
อันนี้ก็ยำกุ้งค่ะ
นี่
มันมีแนวลาดตัวนั้น
มีแต่ผู้ยากเนาะ จักสิได้ถ่ายคลิปอัน 100% หรือบ่นี่ <laughs> ผู้ใดก็คาร่นคลุกคลุกบุบบ่มอยู่
กินน้ำทายแล้วบ่
เออ แป๊บนึง นี่ อันนี้อาหารเฮาประมาณนี้ อันนี้คุณแม่ซื้อ
จ้า
อันนี้คือคุณแม่ซื้อ บ่ได้
ลองเบิ่งดูตัวใดคุณลูกซื้อ
เออ อันนี้คุณลูกซื้อ อันนี้คุณหนูซื้อค่ะ ของหนูซื้อค่ะ
เหลือใจเด้ กินข้าวเหนียวอิ่ม
ฮะ
กินข้าวเหนียวอิ่มแฮงกิน
อาริต้าแบบเห็นไหม มันเห็น นี่ ขาหมูที่เราซื้อมา แมวก็จัดไปแล้วนิดนึง
หวานไหมเนี่ย
โอ้ อันนี้คืออะไรคะ ไข่ดูค่ะ อาริต้า
นี่
ผัดเส้น
ผัดเส้น บนเฮาเข็นค่ะ เป็นตายากเนาะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อซ้ำ อุ้ย คุณแม่ซื้ออันนี้ เราตูดตูด
คุณแม่กินคนเดียว
อ้าว
แม่รักผมไง
เออ ทักทาย อุ้ย จับดู บ่าวอย่าไปพูดดิ อู้ ตัวใหญ่เข้า อุ้ย
โอ้โห
อันนี้นะบ่สุกอะไร
เอ้า ซาชิมิ
มันเป็นยังไง
กินแล้วคำหนึ่งเกือบหักออก สำกินตัวดิบเลย
เออ
มาทุกคน คั่นรายการหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอามีตื่นเนาะ เสียงมันวนเด้ เฮาสิมาซิมแต่ละเมนูเนาะ เบิ่ง เฮาสิได้จักเมนูนี่ หนึ่ง อันนี้ก็นับเนาะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
11
11 12 13 ป้า 14 ทั้งตัวแถม บ่ อันเดียวกัน 14 อัน
เมนูนี่เกือบบ่ได้กินเนาะ
เออ15ขนมนะแม่เท่า
17
โอ้
มาจากปากซอง
17นี่มาจากปากซองมาแถม
18แล้วนี่
อ๋อเราจะกินหมดไหมเนี่ย อันนี้ตัวแถม
แถม
แมวจะกินไปตอนไหนแหละ
โอ้โหนะยามัน
แล้วใส่น้ำจิ้มมาสลัง
อยู่ในธงยาอันนั้นมันใช้ธงเกียร์มันดิ
กินกับน้ำจิ้มนี่เพราะว่า
ใส่ธงเกียร์มันนะ
เป็นร้านดังเด้ธงเกียร์มันได้สั่ง
หาดังสิคือบุกกอบ
บอกได้ธงเกียร์ได้สักตัวแม่เป็นคนทอดบอกหรือพ่อ
คำเดียวได้เลย
บ่แม่ธงเกียร์ใส่ข้าวหมูนี่ได้สั่ง
เจียวอยู่ลุมโพน
เอาเจียวอยู่หันดิ
เอาออกเลยนะแจวอยู่หันแล้วนะ
นี่
โอ้โหอยู่ต่อหน้าต่อตา
โอ้โห
แจ่วมันเป็นอันนี้บ่ล่ะ
เออ
แจ่ว
เราจะมาซิมหมูกรอบใส่มือนะคะ
สุดว่าสิเป็นแจ่วดำซะดอก
กินขี้ปากแมวน้อยนึง
ยามัน
ลิตาทักทายเลยนี่ค่ะ
ไม่จะบอก
แล้วเราใส่โอ้ขี้ไม่ได้
สบายดี
อันนี้เราจะมากินอาหารให้ดู
ขออนุญาตเด้อ
ทุกคนเพชรบนนี้น้ำจิ้มมันนี่
มันจะย่อยสิพื้นนะ
เอออ่ะตรงนี้ซิมหมูกรอบร้านรังระดับประเทศนะคะทุกคน
ตำน้ำหนึ่งแสนเนาะ
นี่หมูกรอบร้านดัง
แม่
ร้านดัง
เนาะแม่เนี่ยก็
นี่ค่ะ
แม่วาง
ที่เราซับปักปักปักจนมันพงสตาร์ไม่ดิ
ไปบ้าน
พงใส่เกลือกตาคนนี้เอ้าอะ
ต้องกิโลป่ะ
เจ๊เข่ามานี่แหละ
บูคือกันน่าจะ
เอากัน
อาซิมาซิมให้ทุกคนได้ฟังนำกันเนาะอยากก็อุปจักเราว่าอยู่ได้อันโซมือ
กรอบ
อ่ะจ้ะ
มาจนแล้ว
เราหากิน
อืม
เป็นอย่าง
อืม
กรอบจะพอหมูจะกรอบ
อืมอืมครับผม
กรอบอยู่บ่ได้เอาไม้มา
อืมฮะ
โอ
เคนะ
บอกพ่อไปแวอีน้อย
เจ้าเลยอย่า
ซิมบ่เบิด
ให้เจ้ากิน
หลาย
ไปแวอีน้อย
กรอบค่ะ
เงินคน200,000
ฮะ
หมูให้3หน่วย4หน่วย
อยู่ไปถึกอยู่
อืม
อย่าบอกเล่น
น้อยลูก
มาขอนัดกินก่อนนะทุกคนเฮาซิมตัวร้านดัง อันนี้แม่ซื้อเอามาซื้อมีอ่ะนะ
แม่ซื้อมีแต่บ้านๆเลยแนวที่แบบ <laughs> ตามบ้านเขามี
เสี่ยงไป300,000
มานี่กัน
รถใหม่แล้ว
ยังซิม
แห้งๆคนนี้ก่อนนะสิให้มีเมฆมันพามาเพิ่นว่าเขาว่าเจ้าบ่สบาย
เฮาสี่ให้ตากล้องมากินก่อนเนาะเพราะว่าตากล้องก็หิวคือกันเนาะทุกคนขออนุญาตพักคลิปก่อนเด้อแล้วจังสิมาถ่ายต่อจ้า
เออลุงเสียง
เฮาก็กินมาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ
ไก่ฉี่
ตัวใดเบิดก่อนเนาะแบบนี้พี่น้อง
เป็นตัวอย่างอามี
อันนี้
เอา
เออ อันนี้ของอาริตาซื้อมาอยากซิมอยู่แต่มีคนเห็นกินเนาะพาลูกเลย
ถ้าลูกนี่แหละจะทำ
เอ้ยแม่จะทำให้กิน โอ้เทวดามาก
พูดขนาดนี้ก็ต้องทำแล้วป่ะ
เออ
เพราะผัวเธอถือกล้องอยู่
คุณแม่รู้สึกตัวไวจังเลย อุ้ยแม่ย่าเขาดี
ย่าเทวดา
คนแม่เฮาเนาะ
เบิ่งเด้อ
แซลมอนอยู่
เบิ่งเด้อพระจะมาเป็นลูกพระอีกคนนะ
ของอันนั้นดิ
เพราะนั้น
ไอ้ที่ของเจ้าเบิร์ดซินแล้วดิ
เพราะนั้น
แม่ย่าสิห่อซิมอนให้กินนะทุกคนเพราะเฮาพาลูกถ่ายคลิปนี้
ยันเมียเหงาจะได้เมียเพิ่มเอามาเอาลูกใส่กัน
สามีว่าไม่ต้อง
อนุญาตบ่แม่
แม่ว่าไม่
แค่นี้ก็พอแล้วค่ะลูก
แม่ไม่ตอบ
ไม่เหนื่อย
ไม่มีเงินแต่งให้แกแล้วนะแม่ว่าไม่มีเงินแต่งให้แกแล้วนะ มาจับเองก็ได้มือ
แม่นั่นบ่
อันนี้คือคุณแม่ทำให้กินแม่ย่าทำให้กิน
เขายังมากระไร
คือสิแซ่บตัวนี้แซ่บกว่าหมู่แหละ
อันนั้นเนี่ย
เลิศแฮง
เอาปะ เอาปะลูกคำหนึ่ง
ดีแต่ยังบ่ป้อนเนาะ
ยังไม่พอนะ
อันนั้น อันนั้นก็คำหนึ่งค่ะ
เขายังมากระไรเนี่ยไป
อันนั้นก็คำหนึ่งค่ะ
แพงเนาะ
แสนปลายแสนปลาย
อ้าวเชี่ย
90
อ้าวเชี่ยเชี่ยเชี่ย
110,000
ไปอะ
แซ่บเวอร์เลย
เบิ่งอาหารเฮ้ยอันในโต๊ะว่าตัวใดเบิดก่อนเฮ้ย
เบิ่งกับบ่ได้
อันนี้มันก่อน
เกี๊ยวเนาะ
นี่ตัวนี้เกลี้ยง
เนี่ยก็
เขา
แล้วก็ขาหมู
เฮียน้องเขาวะลูก
แล้วก็
อย่างเขาเนี่ย
เออเอาค่ะ
อันยังเกี๊ยวบ่
อือฮึ
แซ่บเบอร์บ่
เบิ้ง
ให้คะแนนตัวไหนอะสมมติว่า
อ่ะหมดแล้ว
หมดเลย
เอาปมเข้าไปเลย
อืม
ปั๊บปั๊บเรียบร้อยงับ
ทุกคนแล้ว
อยากว่าเนี่ยอันนั้นเนี่ยดิ
เสียดายซื้อมาตั้ง3 กล่อง
กล้องเลย
สรุปเนาะเมตี้ป่ะ
40
เสียดายอย่าง
ว่ามื่นเฮ็ดกินมื่น
เดี๋ยวติงข้าจะกินเอง
เมตี้แซ่บตัวนี้
ครับมือไป
เซลมอนห่อสาลาย เห็นพออยู่บนอะไรนั้น
มือนี่บูธ
เซลมอนห่อสาลาย
เย็นแล้ว
ตัวนี้ก็แซ่บเนาะก็แต่เฮาได้กินอยู่อันนี้ฮะนะได้กินอยู่ได้กินอยู่
มื่นประยุกต์เอามื่นเฮ็ดตามลาด
เออ
มันยัง
กับหมูกรอบเนาะแซ่บสมคำล่ำลือ
มี
ฮะ
นี่
กินของไทย
ปลาหมึก
อันนี้หมูกรอบเซฟสมคำล่ำลือเนาะทุกคนโอเคเลย แบบกรอบนะมาเขาที่ยังกรอบอยู่ เสียงสั่นปัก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 อามีก็อยากเว้านำเลยอามี
พูดอะ
อามีก็มาแซ่บอามีก็แซ่บบ่มี
อามีก็แซ่บถือกินก็แซ่บอามี
แซ่บบ่มี
เออ
มีหล่อจนรับ
อ่ะอันถามแต่ละคนแต่ละคนตัวไหนแซ่บมักตัวไหนที่สุดในโต๊ะที่เราซื้อมาเนี่ย
อันนี้นี่กินง่ายผม
อ่ะปิ้งให้เบิ่งดู
อันเหลือง
ใส่กินเกี๊ยว
เกี๊ยว
กินง่าย
เกี๊ยว
เกี๊ยวหมูเด้ง
ใช่
เอออันนั้นเด้
ใครซื้อให้
แล้วก็เด้ง
อันนั้นตัวใด
หลานซื้อให้ขอบคุณมากครับ
นี่เอออันนั้นติดใจตัวนี้
อันนั้นมักแซลมอน
เอออันนั้นติดใจตัวนี้ลิต้า
เอาบ่
โอเค
เก็บทุกอย่าง
แซ่บหมดเลย
อ่ะเวลาผ่านไป
กินในเบิร์ดแต่ว่าอันนี้บ่หายเลย
อันนี้
เพราะฉันกินแล้วคาวมากเลย
แม่ซื้อ
อันนี้หมดแล้วเนี่ย
เออนี่หมดแล้วอันนี้ปิ้งหมึกหมึกปิ้ง
ก็ทุก
ไข่ไข่
ทุกวันเจ้าก็สิมักอยู่มันบ่สุกปานใด
แม่
เอออันนี้มันลวกอะนะโอเคคุณแม่เด้คุณแม่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
อร่อยอร่อย
อร่อย
ถามให้คะแนนนะ
ให้คะแนนขาหมูนะ
เออ
เออขาหมู
ให้คะแนนมา
แม่
ก็แซ่บอยู่ค่ะ
โอเค
ยังไม่ได้ไหมเถ่า
ระวังไอเด้อจ้า มันเด้อจ้า
กินตัวนี้
แข็งไปหาเจ้าจะกินได้บ่
เพิ่นก็ยาก
ไม่ยาก
เอาเอาบ่มันเปื่อย
ไม่ยาก
เปื่อยไว้อยู่
หมูกรอบ
โอ้โห
มาดูจับกล้อง
อยากกินอยากรับเลย
โอ้ย เจ้าเด้อสะ
ฮะ
เจ้าเด้สุดใจตัวใด
แซ่บเบิดคันเมียซื้อ
อ่ากะเดียวบ่มีหยังแซ่บเท่าเจ้าดอกกันละ ແຊບເບິດຄັນແມ່ຊື້. ເອົາ โอเค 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 อามี เอาพอเถอะว่ะ
กินนมค่ะ
ชีวิตแม่ลูกอ่อน ฝากอลิต้าสืบต่อด้วยนะ
บ๊ายบาย ปิดกล้องก่อน อลิต้า เออ ได้ ไอ้มี่ปิดกล้องอันนี้
ບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກນາທີແລ້ວຫັ້ນນະ.
ຫຼາຍຢູ່
ຫຼາຍຢູ່ເນາະ. ພັກຄລິບໄວ້ກ່ອນຊະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ກິນອັນນັ້ນອີ່ມແລ້ວເນາະ ເຮົາຊິມາຕາມດ້ວຍຂອງຫວານນະຄະ. ຂອງຫວານກໍຄືໝາກປຸ້ງ. <laughs> ເອົາ ກໍເອົາໝາກປຸ້ງຫໍ່ແມ່ນ ອາລິຕາ ຢາງ ຄືເນາະ ອາລິຕາວ່າໃຫ້ຊື້. ຮະ?
ເຄີຍເຫັນຖົງຢາງຊະບໍ່?
ບໍ່ນະ. <laughs> ໂອ້ຍ ຖົງຢາງເຄີຍເຫັນເລີຍນີ້ນະ ຖົງຢາງ. ເອີ ຊິມາຊິມເນາະ. ອັນນີ້ຫາລູກໜຶ່ງ 10,000 ກີບ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ເປັນເງິນໄທເທົ່າໃດເນາະເຮີ້ຍ.
10,000 ກີບ ປະມານ
20 ບາດບໍ່? ຮອດບໍ່ 20 ບາດ? ສາມລູກນີ້ເຮົາເອົາລູກລະລົດ ມີສະຕໍເບີຣີ ມີລິນຈີ ມີອະງຸ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເດ້ ອາລິຕາວ່າໃຫ້ຊື້ ເຮົາຢາກເພິ່ນວ່າໃດ. ເຮົາກໍຊິມາລອງຊິມເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ອາມີກຳລັງລົມກັບຜູ້ບ່າວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ອ້າວ ອາມີລົມບ່າວເຫລອ ອາມີ? ຮະ? ໂອ້ ຊົບເພິ່ນເດ້. ອາມີລົມກັບໃຄເນຍ? ຮະ? ອາມີລົມກັບໃຄ? ລົມຜູ້ບ່າວ ອາມີ.
ອາມີ
ນີ້ ລົມກັບຜູ້ບ່າວນວດເນາະ. ນີ້ ເອີ ປູດ ປູດຈົນເອຍແຕກ.
ປູດເບິ່ງ ປູດ
ປູດດູລູກ ປູດດູ.
ເຂົາຕ້ອງວ່າຈັ່ງໃດວະ? ເອີ ເຮົາອາເນາະ
ກໍເອົາ
ເອົາ
ນີ້ດຳໆນີ້.
ໂອເຄ ບ້າບິນ
ບ້າບິນ ແຊບໄດ໋
ບ້າບິນ ບິນບ້າ.
ຄົນຂາຍ ຄົນຂາຍແບບງາມ
ຄິດວ່າໄປເທົ່າເອຍ ອັນນັ້ນຮ້ານອັນນັ້ນ
ຮ້ານ
ອັນນັ້ນຮ້ານຫຍັງ ຮ້ານກະແລັມ ເວົ້າຫັ້ນ
ຈຳຮ້ານຜິດແລ້ວຕິ. ເຮົາຊິມາກິນເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ.
ບ້າບິນເສືອແດງ ຮ້ານໂຕງາມທີ່ເອີເມັດເວົ້າ.
ເຮັດແບບໃດນີ້? ຈັບອັນນີ້ໄວ້ບໍ່? ມັນແຕກປອກແລ້ວບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາ ມັນມີແຕ່ນັ້ນແຫຼະ ຄັນແຕກປອກ.
ຕຸບແລ້ວບໍ່?
ກັດເອົາ ກັດເອົາ.
ຢາກສັກ
ກັດໃຫ້ມັນແຕກໃນປາກ.
ປັບເຕັມໜ້າແຕ່
ໂອ້ຍ ມີຊິກິນລັນຈີ ອະລັນ <laughs> ຊິກິນລິນຈີ
ເຈົ້າຕ້ອງເອົາອອກມາແບບຊີ້ ເຈົ້າເອົາໃສ່ມືແລ້ວກໍບີບອັນ
ເອີ ຈະໄດ້ກິນกี่โมງນີ້?
ມັນຊິເຫ່ຍ ຄັນເຫັນມັນຕ້ອງເຫັນອັນນີ້.
ເຮັດໄປເລີຍ.
ເອີ
ອູ້ ກິນຄັ້ງແລກເນາະທຸກຄົນ ເຮົາກິນບໍ່ເປັນ. ອ່ະ ເອົ້າ ມັນຄືເປັນແບບນີ້? ມັນຄືແຕກແຮງແທ້.
ກໍຊິແທງມັນມືເຈົ້າຂອງ.
ຕື່ນເຕັ້ນ. ກິນບໍ່ເປັນຫຍັງໄດ໋ ສຽບເຂົ້າໄປວ່າ ອັນເຫຼັກອັນສຽບມືເຂົາຊອຍວ່າພີ່ ໄປໂຮງໝໍ.
ຈະກິນລົດຫຍັງ ລິນຈີ ຫຼື ສະຕໍເບີຣີ?
ປີໂປ້ ແບບປີໂປ້ເລີຍ.
ແຊບ. ໂອ້ຍ ມີ ນີ້ ນີ້
ມາ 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 ສາວຊິກິນ. ນີ້ໜ້າຈະສະຕໍເບີຣີ.
ເຮີ້ຍ ມາ ມາ ມາ.
ກັດເອົາເລີຍ ກັດເອົາເລີຍ.
ບໍ່
ລັນຈັບເອົາກ່ອນນີ້ ຈະຖ່າຍຄລິບນະ ຈັບເອົາຄົນນີ້ກ່ອນ. ໂອເຄ ໃຫ້ແມ່ຖ່າຍຄລິບກ່ອນລູກ.
ແມ່
ເອົາ ດຽວ ຕາຊິມເນາະ.
ນີ້ ເຂົາເຮັດແບບນີ້ ເມື່ອກີ້ເຈົ້າເຮັດ
ໝູບໍ່ເຄີຍກິນເນາະ. ດຽວ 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 ແປັບໜຶ່ງ ມັນໂຟກັສໄປໝູ່ເດ້. ເອ ໂອເຄ ອ່ະ
ຕຽມມາທຸກຄົນ.
ອີດີນີ້ໂຫດ.
ເອີ ເດ້.
ນີ້ ແນມເດີ.
ອ້າ ປະ ແຕກປະ. ໂອ້ ໂອ້ ອູ້ ກ້ອງ ກ້ອງຈົນໜຽວ.
ກິນແບບນີ້ເນາະທຸກຄົນ.
ປ້າ ທຸກຄົນ ຫວານບໍ່? ກ້ອງຫວານເລີຍເດ້ນີ້. ເອີ ຊີມເບິ່ງແນ່ນະໂຕນີ້. ໝູໂປ້ມວັບເລີຍໂຕກີ້ນີ້ຫັ້ນນະ ຕົກໃຈແຮງເດ້ ໝູທ້ວງ ອ້າວ <laughs> ກໍເລີຍຍັດເຂົ້າວັບໂລດ. ໂຕນີ້ແຊບບໍ່?
ໂຕນີ້ເຮັດຢູ່ຈອກເລີຍນີ້.
ເລ່ນຈົນທຳຂ່າວດາວມີເຟີ.
ວ່າມັນແບບຟົ້ງກະຈາຍແຮງເລີຍ.
ໜຽວເລີຍ. ມາຊິມແນ່ໂຕນີ້ກະ. ເອົາ ລືມເນາະ. ເອົາ ຈະກິນກໍກິນຊະ ໃຫ້ອາລັນຊະໂຕນີ້. ມາ ໄວ້ນີ້ມັນບໍ່ຢາກຍັງນະ. ແຊບເນາະ ມື້ອື່ນເຮົາຊິໄປກິນອີກ.
ໄດ້ຢູ່.
ເຮີ້ຍ ເຫຼືອຈະໄປໄຫນອະ?
ນີ້
ກິນບໍ່ນີ້ຫະ?
ໄມ່ເໝືອນຕົງໄຫນ ເອົາປາກກາມາວົງ.
<laughs> ບໍ່ແມ່ນ.
ອັນນີ້ໄຊເລັກ.
<laughs> ໄຊ XS. <laughs> ທຸກຄົນ ແຊບ ແຊບທຸກອັນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາກໍຊິຂໍ
ລົງທຶນເອົາອັນນີ້ບີບອີກ.
ບໍ່ ມັນເປັນເຂົາມາແບບນີ້ເລີຍຕິ. ເອີ ມາ ມາປິດຄລິບກ່ອນ.
ອັນນີ້ມັນແບບ ມັນເອົາໄປມັດກັບອັນນັ້ນອັນນີ້ ໃຫ້ມັນແໜ້ນ.
ເຮົາກໍຊິຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ค่ะ ວັນນີ້
ຊື້ກ່ອນ ແຕ່ເທີ
ຕາມຫຼັງອະ.
ໂອເຄ ເພິ່ນເຫັນເຮົາໄດ້ແລ້ວເພິ່ນກໍ ເອີຍ ສວຍອະ ນາງກໍຢາກໄດ້ດ້ວຍນະຈ໊ະ. ມາ ເຮົາກໍຊິຂໍອະນຸຍາດປິດຄລິບເນາະທຸກຄົນ. ຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແມ່ຕີຄືເກົ່າຫັ້ນລະ. ທີ່ສຳຄັນກໍຄືເບິ່ງໂຄສະນາຄືເກົ່າເດີ. ທີ່ສຳຄັນກໍຄື ຢ່າຂ້າມເດີທຸກຄົນເດີ ຫ້າມຂ້າມ ຫ້າມກົດຂ້າມໂຄສະນາເດີ.
ງົງບໍ່? ງົງບໍ່?
ງົງຫຍັງ? ງົງຫຍັງ? ເອີ
ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາ.
ແກ້ໄຂໃຫ້ແດ່.
ຢ່າລືມເບິ່ງໂຄສະນາ.
ອັນນີ້ລະບໍ່ແມ່ນມືອາຊີບນະ.
ທຸກທ່ານຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາ.
ງົງຢູ່.
ເອົາ ກະເຖິງລະຢ່າກົດຂ້າມ.
ເອີ ແຕ່ວ່າ
ບອກບໍ່ໃຫ້ FC ກົດຂ້າມເນາະ ກໍໃຫ້ເບິ່ງ. ເອີ ໜຽວ.
ບໍ່ກິນອະຫຍັງ.
ທຸກຄົນ ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີຈ້າ. ມາຕິດຕາມນຳກັນວ່າຄລິບໜ້າເຮົາຊິຖ່າຍກ່ຽວກັບຫຍັງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບາຍບາຍ ຝາກທຸກຄົນກົດໄລກົດແຊເດີ ກົດຕິດຕາມເດີ. ບາຍບາຍ.
ເດີ.